ก่อนจากลาส่งท้ายด้วยคำกลอน ฝากใจให้พี่น้อง
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบ YouTube ครับสำหรับคลิปนี้เมื่อเมืองสารพันยากันอีกครับ ประกวดสารพันยากันครับ ก่อนจะไปเมืองคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ไปเมืองสารพันยากันครับผมแข่งสารพันยากันครับผม
ก่อนจากลาส่งท้ายด้วยคำกลอน ฝากใจให้พี่น้อง พ่อและแม่ให้ช่วยเชียร์ ให้คิดฮอดไปทำข่าวเบิ่งแน่ ไปเด้ออย่าลืมแม่ บ้านสรพาน มีงานใดอย่าสิลืมประสาน ส่งข่าวไปถึงบ้าน ให้เอิ้นมาช่วยงาน คนบ้านด้านเลิงนกทายโสธร สถิตธรรมเสียงทอง ให้ทุกท่านจงจดจำ ไปกราบไหว้ หลวงปู่พระสัมภาร ปู่ทองรวยเลิศล้ำ พระนักพัฒนา หลวงปู่ทองรวยที่มีจิตเมตตา คุ้มครองนำพา ให้ทุกท่านมีสุขี ตั้งชื่อให้สถิตธรรมเสียงทอง โสรพันมาร้อง มาด้วยใจสามัคคี อาจารย์คำตั้งได้ปะปุงเพิ่มฟู ประพันธ์กลอนมอบสู่ โสรพันจึงมีมา ขอฝากใจ ให้แฟนแฟนทุกท่าน แฟนโสรพันให้สุขสำราญเถิดนา ทางชายหญิงกรรมการผู้ได้มา พ่อแม่ใจศรัทธา โสรพันขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
อ้าวตบมือให้คณะสารพันสถิตธรรมเสียงทองนะครับ เสียงดีทั้งแม่เนาะ อ่า เสียงดีมากๆเลยคณะสถิตธรรมเสียงทอง คณะโยมแม่บ้านด่านนะครับสมที่ ขับร้องนะครับสมที่ซ้อมทั้งวันทั้งคืนนะครับ พระอาจารย์ก็เขี่ยวก่อนนะครับ ต้องแบบนี้แบบนี้นะอัศจรรย์ดีนะ คณะที่สิบนะครับคณะที่สิบรุ่งสีทองบ้านโคกหินกองนะครับ โอ้มาจากมาไกลเลยนะครับเนี่ยอำเภอหนองสูงนะครับจังหวัดมุกดาหารเมืองผู้ไทยผู้ใด เอออาเซอร์เด้อแม่เด้อเออมันห้องน้ำเดียวนี่ละ อืม เออเมืองผู้ไทยได้ในเมืองมุกดาหารนะฮะ เออหนองสูงคำสะอี เออ โอ้เสือใส่สุดผู้ไทยจบเจอเลยเนี่ยมานำกันเขาเลยเนี่ย มานำกันห้าคนบ่ หกอยู่ที่เลิกคือมีมีมีแต่ห้าคนน้ำเดียวเนี่ย โอ้ยอัศจรรย์ความสวยความงามเนาะ โอ้ย
เป็นจังใดน้อครับ เบิ่งคลิปแล้วมีข้อคิดจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมเด้อครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ ก็ชอบชอบถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งๆไปนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม